มหาวิทยาลัยราชภัฏเลยนะครับ เป็นมหาวิทยาลัยเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น มีภารกิจตามพระราชบัญญัติมหาวิทยาลัยราชภัฏ สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ประกอบไปด้วย การเรียนการสอน การวิจัย การบริการวิชาการ และการทำนุบำรุงศิลปะวัฒนธรรม และหนึ่งในพันธกิจ ห้า ด้านตามยุทธศาสตร์ที่สำคัญก็คือการพัฒนาท้องถิ่น ซึ่งจะไปพัฒนาในมิติของในเรื่องด้านเศรษฐกิจ ด้านสังคม และสิ่งแวดล้อม เพื่อให้ชุมชนมีความเข้มแข็ง พึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน โครงการพัฒนาหัตถอุตสาหกรรมฝ้ายจังหวัดเลย ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเลยรับเป็นที่ปรึกษาให้กับสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดเลย ถือว่าเป็นหนึ่งในโครงการพันธกิจสัมพันธ์ที่สำคัญของมหาวิทยาลัยราชภัฏเลย รวมทั้งเป็นการตอบโจทย์ อวส่วนหน้าในการนำองค์ความรู้มาพัฒนาจังหวัด ให้จังหวัดเกิดความเข้มแข็ง สร้างรายได้ให้กับคนในชุมชน ส่งผลต่อการพัฒนาประเทศในลำดับต่อไป ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรสุพรรณีพฤกษานะคะ รองอธิการบดีฝ่ายวิจัยและประกันคุณภาพนะคะ รับเป็นที่ปรึกษาโครงการพัฒนาหัตถอุตสาหกรรมฝ้ายจังหวัดเลย หรือ Cotton Valley Creation นะคะ ร่วมกับดรสัญชัยเกียรติทรงชัย และดรวิสิตสิริโชสกุลค่ะ โดยภารกิจหลักของเรานะคะจะมีอยู่ สาม ด้านด้วยกันนะคะ ด้านที่หนึ่งนะคะจะเป็นการทดลองตลาดสินค้าผลิตภัณฑ์ฝ้ายนะคะ จำนวนทั้งสิ้น เก้าสิบ ผลิตภัณฑ์นะคะที่ทางสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดเลยได้พัฒนาขึ้นนะคะ โดยการทดสอบครั้งนี้นะคะดำเนินการทดสอบที่จังหวัดอุดรธานีนะคะและจังหวัดมหาสารคาม ซึ่งทางมหาวิทยาลัยนะคะได้ข้อเสนอแนะนะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการปรับในเรื่องของสีนะคะการพัฒนาลวดลาย การปรับขนาดสินค้านะคะซึ่งได้ส่งข้อสรุปให้กับสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดเลยนะคะเพื่อที่จะกลับไปพัฒนาปรับปรุงแก้ไขนะคะ ในส่วนที่สองนะคะได้ดำเนินการจัดทำการผลิตคู่มือนะคะของผลิตภัณฑ์ฝ้ายนะคะแพ็กเกจและก็ฉลากของสินค้านะคะโดยอาศัยผู้เชี่ยวชาญนะคะและก็ผู้ชำนาญในการออกแบบนะคะการจัดทำขบวนการผ่านเป็นคลิปวิดีโอนะคะซึ่งจะนำไปถ่ายทอดอบรมให้กับชุมชนของจังหวัดเลยนะคะจำนวนทั้งสิ้น เก้า ชุมชนนะคะโดยผ่านเป็น คลิปวิดีโอนะคะแล้วผ่านคู่มือในใช้ในการอบรม นอกจากนี้นะคะมีการทำผลิตภัณฑ์ต้นแบบนะคะของฝ้ายจำนวนทั้งสิ้น ห้าสิบ ผลิตภัณฑ์นะคะผลิตภัณฑ์ละ ห้า ชิ้นงานนะคะรวมเป็นผลิตภัณฑ์ทั้งสิ้น สองร้อยห้าสิบ ชิ้นงานนะคะเพื่อที่จะส่งให้กับสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดเลยนะคะไปใช้ในการต่อยอดเชิงธุรกิจนะคะรวมทั้งเป็นการประชาสัมพันธ์จังหวัดเลยนะคะให้ชุมชนจังหวัดเลยนั้นมีรายได้ที่เพิ่มขึ้นนะคะส่งเสริมในเรื่องของเศรษฐกิจหมุนเวียนนะคะในชุมชนนะคะ เพื่อตอบโจทย์การพัฒนาประเทศต่อไปค่ะขอบคุณค่ะ